สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ ผมก็จะมารีวิวแอปแอปหนึ่งนะฮะก็คือแอปนี้ ซึ่งมันเป็นแอปที่เอาไว้ตัดต่อวิดีโอหรือว่าใส่เพลงหรือว่า แบบ ทำเป็นวิดีโอรูปภาพอะไรเงี้ยเหมือนทำริงโทนอะไรเงี้ยมันก็ทำได้นะฮะก็จะมารีวิวกันให้ดูนะซึ่งผมอัด อัดคลิปเตรียมมาแล้วคลิปหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าใส่เพลงมันจะเป็นยังไงฮะแล้วก็กดเข้าไปในแอปนะฮะ นี่ฮะกดภาษาวิดีโอ กด เลือกไฟล์จากแกลเลอรี่ กดนี่แล้วก็กดเข้าไป นี่ฮะเสร็จ แล้ว โคตรรำคาญเลยประกาศเนี่ย นี่แล้วเราก็กดตรงนี้นะฮะกดกดเข้าไป นี่ฮะมันก็จะเป็นวิดีโอเปล่าๆใช่ไหมฮะตอนแรก ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยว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  นี่เราก็กดไปที่เพลงปึ๊บ นี่หรือว่าผมจะเอาห้องนอน อ้าว อ้าวไปไหนเลย นี่ฮะสมมุติว่าผมจะเอาเพลงนี้นะฮะผมก็กด กดบวกนี่ฮะกดบวกไปนะฮะ แล้วก็กดกลับตรงนี้กลับไป นี่ฮะเป็นไงฮะมันก็ได้นะฮะ ส่วนนี้ก็คือเอาไว้ตัดต่อเป็นระยะเวลาเนี่ยตัดต่อ ส่วนนี้ก็หมุนนะฮะว่าให้มันเป็นแนวไหนนะฮะเนี่ย มันก็หมุนเอาไป อะไรมันบอกว่าขออภัยคุณไม่สามารถหมุนภาพเอียงได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่ถ้าใส่ใส่เพลงอ่ะอันเนี้ยมันแน่นอนนะกดตรงนี้แล้วก็กดเลือกเพลง เนี่ยฮะ เนี่ยฮะมันก็จะใส่เพลงให้เราฮะดีดีมันจะดีกว่าเราเวลาเราไปเปิดตอนที่เราแบบ อัดอยู่ฮะเสียงมันจะไม่พอนะฮะ ก็ เอาไว้สร้างวิดีโอรูปภาพแก้ไขวิดีโอตัดตัดต่อหรือว่าจะสร้างริงโทนเนี้ย ก็ได้นะฮะพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็กด เซฟตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไม่มีนะฮะพอเซฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ นี่ เซฟเสร็จ มันจะมาอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเราก็กดเข้าไปนะฮะ นี่ฮะมันก็จะอยู่เป็นแบบนี้ แต่อันนี้ผมไม่ได้เซฟนะฮะเพราะผมมาแค่มารีวิวให้ดูเฉยๆนะฮะ ก็ต้อง ขอจบการรีวิวแอปนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันใหม่วันหลังนะสวัสดีครับ